ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคัมนิกนะคะ ก็จุดหมายปลายทางเราอีกประมาณ 55 นาทีเนาะก็จะถึงนะคะ
Fertig.
โคดีอ้วกนะคะ น้องสารจัง เมารถ อ้วกไปแล้วรอบหนึ่งนี่รอบสอง อุ้ยอุ้ยโอเคไปต่อนะคะ ก็ทางคดเคี้ยว ขึ้นเขามาทางก็จะงงๆนะคะ ตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าขึ้นมาได้ไหมก็เห็นมีรถขับขึ้นมานะ เราก็ตามเขาขึ้นมานะคะ เพราะว่า Google Map บอกให้เราขับขึ้นไปเนาะมันเขากำลังทำทางนะเมื่อกี้เราจ่ายค่าผ่านทางไป 10 ยูโรนะคะอ่ะก็ตรงไปอีก จะมีจุดจอดรถ
Full.
Full.
Good. Yeah.
โอเค we go look, we look.
Yeah. Okay.
โอเค
Yeah.
อันนี้เป็นจุดจอดรถโบก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเขาพูดเป็นภาษาฟังยากอยู่นะคะ ประมาณว่าอาจจะเต็มหรือยังไง ถ้าเต็มก็มาจอดตรงนี้ แต่เราเพิ่งจ่ายเมื่อกี้ไป 10 ยูโรนะคะโบไม่รู้ว่ามันเป็นของรัฐหรือว่าของอะไรนะคะ เหมือนค่าผ่านทาง 10 ยูโร <laughs> จ่ายไปแบบงงๆ แต่ก็เขาให้จ่ายเราก็จ่ายนะคะ เพราะว่าคันอื่นคันข้างหน้าเราเมื่อกี้เขาก็จ่ายเนาะ10 ยูโร เก็บค่าผ่านทางแล้วเขาน่าจะทำทางดีๆนะเนี่ย นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะคะ นี่มันต้อง four wheel แล้วเนี่ย <laughs> ทางแบบนี้ อีก 15 นาทีค่ะ 15 นาทีก็จะถึงจุดหมายเรา โหทางโบไม่แนะนำค่ะ รถคันนี้ก็เปลี่ยนยางแล้วนะคะ ดูว่าที่จอดรถให้พี่มาแล้วมันเต็มหมดนะคะ ไม่มีแล้วที่จอดรถ <laughs> นี่กลัวพี่วัวถลายลื่นตกเขานะคะ พี่วัวดูดิ แต่เขาตัวใหญ่มาก ตอนนี้โบก็ให้พี่มาร์คไปเอารถนะคะ แล้วก็มายืนรออยู่ตรงบริเวณนี้เนาะ เพราะว่าเผื่อทางมันก็ไปได้อีกนะ รถก็ขับไปได้นะคะ ตอนนี้โบก็มาจุดจอดรถสุดท้ายนะคะ ไม่มีถนนขึ้นไปแล้ว อันนี้คือจุดจอดสุดท้ายนะ แต่เราจะไปหมู่บ้านนั้นยังไงนะคะ เดี๋ยวโบไปดู map ก่อนนะคะ ที่เราจะไปคือ Velika Planina นี่นะคะ 1,546 เมตร ตอนนี้เราอยู่ไหน เมื่อกี้ถามเขา เขาบอกว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ จุดจอดรถที่ 5 นะ แมคคินคอตนะคะ แล้วก็เดินไปไม่ไกล ที่จริงเราต้องไปขึ้นลิฟต์ใช่ไหม เราจะต้องขึ้นลิฟต์
Was trinken?
เพื่อที่จะไปนี้ แล้วก็เดินไป แต่ว่าเรามาทางนี้นะ <laughs> ทางที่ไม่ต้องใช้ลิฟต์อะโอเค ทางที่แตกต่าง เป็นทางที่แบบขับรถมาเองอะถ้าใครจะไปลิฟต์มันจะง่ายกว่าไง โบก็คิดแล้วว่าขึ้นลิฟต์อะไรยังไง เพราะใน Google Map ไม่มีบอกนะว่าขึ้นลิฟต์ทางไหนค่ะ อันนี้จะเป็นชื่อ station นะ cable car นะ ก็ใครอยากมานะคะ ง่ายๆ โบแนะนำให้นั่ง cable car ไม่ต้องลำบากลำบนเหมือนเรา <laughs> โอเคนะ มันจะง่ายกว่านะคะ ไป เดิน
Hier, laufen.
เดินตามถนนขึ้นไปนะคะ ข้างบน จุดจอดสุดท้ายแล้วนะ โอ
Schau mal.
้ ฮะ What is อะไรครับ
Schau mal, ganz viele Bäume.
ต้นไม้เยอะใช่ไหมครับ
Ah, da sind ganz viele Bäume.
Mhm. Ja,
ลิฟต์แบบไหนโบก็ไม่รู้นะ ไม่เห็นมีคนนั่งลิฟต์มาเลย แล้วมันก็พังแล้วด้วยนะคะลิฟต์ตรงเนี้ยนะ ไม่มีสายสลิงแล้วนะคะ สนิมเกาะหมดแล้ว หรือเขาไปสร้างใหม่อยู่ตรงไหนนะ
Hä, wieso ist hier sonnig und da drüben ist ganz wolkig?
ก็ถ้าใครมาลิฟต์ก็อาจจะคุ้มนะ
Gehen
แต่ว่าถ้าขึ้นรถมาแบบ
Fliegen halt weiter.
ขับมาเองก็อาจจะคิดหนักหน่อยนะคะ ต้องแบบชอบจริงๆอะ
Our hearts beat
<laughs> ว้าวมุมนี้สวยมากเลย
to the streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
ว้าว อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
คือโบ สังเกตบางบ้านเขาจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาด้วยนะเขาก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours.
อันนี้ลักษณะบ้านใหม่นะคะ <laughs> กำลังสร้างเนาะยังสร้างไม่เสร็จนะคะ อ๋อเขาใช้ไม้แบบนี้เองนะ น้ำเหมือนเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีโคลนนั่นเอง
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนโบสถ์กันต่อนะคะ มันทางไปได้เยอะแยะมากมายเลยนะ โบก็ไม่รู้ว่าถ้าเดินไปอีกมันจะเป็นวิวประมาณไหนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ามาทางลิฟต์เนี่ย มันจะต้องไปทางไหนนะ หรือว่าลิฟต์ทางนู้นหรือเปล่านะคะ จอดทางนู้นหรือเปล่าโบก็ไม่รู้นะ โบสถ์ก็มีแผงพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้นะคะ มีอยู่แผงหนึ่ง สังเกตจากบ้านแต่ละหลังนะบอกก็จะเห็นแผงพลังงานแสงอาทิตย์นะคะโซลาร์เซลล์เนาะ ติดอยู่บนหลังคา เหมือนที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะท่าทางนะคะ ก็ต้องทำเวลาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวโคดี้จะหิวงองแงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูหน่อยนะคะว่าขายอะไร 2.50 ยูโร สำหรับน้ำ เอาแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลากันด้วยวิวมุมนี้นะคะ แล้วเราก็จะเดินกลับไปขึ้นรถ เนาะ แล้วก็จะขับไปเมืองหลวงของสโลเวเนียไปกินข้าวที่นู่นนะคะโอ้ยเหนื่อย <laughs> โอเค เดี๋ยว ลาหมู่บ้านนี้กันตรงนี้แล้วเราก็จะไปที่เมืองหลวงกันต่อนะคะ ขับรถไปกันต่อ นี่โบมาถึงในเมือง Ljubljana แล้วนะคะ ก็ มาแวะที่จอดรถ ตรงนี้นะ ชื่อ Congress Square นะคะ มาจอดตรง Congress Square เพราะว่าโบใช้ Chat GPT ในการถามว่าเรา มีเวลา 2 ชั่วโมงเราจะ เที่ยวอะไรได้บ้างนะคะ ไปดูอะไรได้บ้าง แบบสถานที่ที่แบบไม่ควรพลาด ทีนี้ Chat GPT บอก ให้มา Congress Square เพราะว่ามันเป็นย่านมหาลัย มีสถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้างนะ แล้วก็ให้ไป Triple Bridge แล้วก็ให้ไปLjubljana Castle นะคะ โบคิดว่าข้างบนน่าจะเป็น Castle มันอะ ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้มุม ที่เราเดินมา เราก็จะเดินไปทางนี้ Hier, oder? Ja, Castle. ตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ของเมืองหลวงเนาะ คนแบบไม่ได้เยอะจนมองอะไรไม่เห็นนะคะ คือแบบ ก็มีคนแต่ว่ามันไม่ได้แบบเยอะมากนี่ไงสะพานTriple Bridge เหมือนมี3ทางตรงนี้1ตรงกลางอีก1แล้วก็ฝั่งโน้นอีก1คือมีทางเดินได้3ทางนะคะ มีเรือนำเที่ยวด้วยนะคะ เราก็มานั่งกินข้าวนะคะ รอกับข้าว เมื่อกี้พนักงานเขาบอกว่ายูรู้ใช่ไหมว่ายูจ่ายด้วยเงินด้วยบัตรเครดิตไม่ได้ ต้องจ่ายด้วยเงินสดเท่านั้นนะคะ นี่บริเวณภายในร้านเขา ถนนที่เราเดินมา นั่งกับติดกับฝั่งแม่น้ำอะค่ะ มาถึงสโลเวเนียต้องมากินเบียร์เขานะคะ เกือบกินแล้วนะ หิวจัดนะคะ อาหารมาแล้วของโบเป็นคาโบนาร่าของพี่มากเป็นกับโคดี้นะ แชร์กันนะคะ เป็นโบลองเนส เมื่อกี้เราก็กินสปาเกตตี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คบิลออกมา 45 ยูโร ก็ราคาแรงอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวไปเล่นกันต่อนะคะ ไปเดินดูในเมืองกันนะ ว่าเขามีอะไรนะคะ ตลาดเล็กๆ เดี๋ยวดู magnet หน่อยนะ ร้านนี้คนเยอะ
Welchen findest du denn schön?
เฮีย
Ich finde auch den schön.
Halt, lass mal. Ja, wir können nur einkaufen. Welches will ich denn?
อันไหนอันนี้
Ich mag den. Ja.
Den da finde ich schön.
โอเค
Ja.
พอดีบอกอันนี้สวย บอกก็จะเอาอันนี้ อันนี้ก็สวยนะคะนี่ 4 ยูโรเหมือนกันนะ มันเป็นตลาดย่อมๆเลยเนาะ อันนี้เป็นโบสถ์ตรงนี้นะคะ บริเวณที่โบเดินมาเนี่ย ทางนี้จะมีโบสถ์อยู่ตรงนี้ด้วย ครับนี่ก็เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารเยอะมากนะคะ ราคาผู้ใหญ่นะคะ ขึ้นเรือ 14 ยูโร เด็ก 7 ยูโรนะคะ นี่เขาก็จะมีทัวร์ขายอยู่
Aber wie will der nicht wehtun?
คล้องกุญแจกันเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ โอ้พื้นกระจก นั่นไงสะพานมังกร The Dragon Bridge
Alles kann sogar Boden.
ตรงนี้เป็นสะพานมังกรนะคะ 1848 ถึง 1888 ตรงนี้นะ ตรงนั้นที่เราเดินมานะคะ อยู่ใกล้ๆ Irish Pub นี่นะเขาจะมีมังกรสัญลักษณ์มังกรอยู่นะคะ ด้านบน สองฝั่งเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นด้วย นี่นะคะสะพานมังกร
Und da vorne aber auch.
โอ้แดด <laughs> แดดสุดยอดมาก ฝั่งนู้นก็มีอีกนะ มังกรนะคะ มี4ตัว ตัวอะไรนะในเกม โบจำชื่อไม่ได้แล้วอะ The Witcher จำชื่อเกม The Witcher แต่ว่าจำไอตัวนี้กิเลนหรือเปล่านะ โอเค ด้านหลังโบนะคะ ก็เป็นถนนจุดแบบร้านอาหารจุกๆนะคะ เยอะมาก แต่เราอิ่มมาจากทางนู้นแล้วนะคะ ก็ออกมาถ่ายกันอีกสักรอบนึงนะคะ ตรงจัตุรัสตรงนี้ ก่อนที่จะเดินทางไปจุดชมวิวพาโนรามาด้านบนปราสาท Ljubljana นะ
Komm, bleib mal bei der Mama. Deswegen laufen.
เป็นจุดฝนตกพี่มากบอก <laughs> เย็นไหมล่ะ
Fresh.
fresh แค่นั้นอะแค่นั้นก็เอาแล้วพี่มาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ 5 ยูโร 10 2 ชั่วโมง 9 นาที 5 ยูโร 10
Nach 300 Metern erreichst du das Ziel.
ตอนนี้โบก็ขึ้นมาบนปราสาท Ljubljana แล้วนะคะ ของเมืองหลวง Ljubljana นะคะ จอดรถไปตรงนี้ ไป เขาบอก 15 นาทีจอดรถฟรี ชั่วโมงแรก 2 ยูโรก็โอเคนะ 2 ยูโร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงไหนเป็นจุดชมวิวนะคะ คนก็มานั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ ตอนนี้อีก 10 นาทีจะ 6 โมงเย็น พระอาทิตย์น่าจะตกดินประมาณสัก 3 ทุ่มนะ
Guck mal, da hinten sieht man die Berge.
อันนี้ไง cable car รถกำลังขึ้นมานะคะ
Hier, guck mal. Da kommt der Lift hoch. Guck mal.
อันนี้เข้าไปดูวิวด้านบนได้นะ อันนี้โบลองมาตรงนี้ก่อนนะคะ กลัวเข้าไปแล้วเสียเงินไงใครเดินมาก็มุมนี้นะคะ ที่เราเห็นจากด้านล่างที่มีธง
Das sind doch Fahnen. Das ist jetzt auch nicht schön so.
อากาศร้อนแบบสุดๆนะคะตอนนี้ โคดี้ก็จะไม่ไหวแล้ว เลี้ยวดูตรงนี้นิดนึง วิวด้านบนเมืองนะคะ มองอะไรไม่เห็นทั้งนั้น <laughs> เพราะว่าแดดแยงตามากนะคะ ขนาดใส่แว่นตา แดดแรงสุดๆนะ ปะแพทริกนะก็ปิดคลิปกันเลยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปที่แคมป์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกัน day สุดท้ายวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ <laughs> มาพิชิตเมืองหลวงสโลเวเนีย โอเค บ๊ายบายค่ะ